สวัสดีจ้ะ ทุกคน วันนี้มาเดินหาเห็ดนะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเจอบ้างปะเพราะว่าเพิ่งมาถึงให้ดูบรรยากาศตอนนี้ ให้ดูหิมะบนยอดเขา เห็นไหม เห็นไหมสวยไหม ว้าวสวย หนาวมากนะทุกคน หนาว หนาวจริงๆนะขอบอก แต่แถวบ้านพี่ยังไม่มีหิมะนะแต่ว่า แถวนู้นแถวที่เคยไปหาเห็ดผึ้งนะ หิมะคลุมหมดแล้ว หิมะประมาณนี้เลยนี่ สวยมาก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเราไปหาส่องเห็ดกันเลยเนาะ ว่ามันจะมีเหลือให้เราเก็บไหมเนาะ เก็บเห็ดขาเหลืองเพื่อนๆ พอมีให้เก็บนะจ๊ะ มีให้เก็บอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่า มันไม่เยอะแล้วเนาะ เพราะว่าอากาศหนาวหนาวหนาว อากาศหนาวปะล้ำปะเลือ <laughs> อากาศหนาวจริงๆนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราเดินเนาะ เวลาเราเดินมันก็จะแบบ ร่างกายมันก็จะอบอุ่นเองเนาะ <laughs> ฝรั่งได้เต็มมือเลยอ่ะ เห็นไหม มันก็พอมีให้เก็บนะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับเยอะเหมือนช่วงที่มันขึ้นใหม่ๆเนาะ แต่ว่าก็มีให้เราเก็บอยู่ มาออกกำลังกายเล่นๆเนาะเพื่อนๆ หน้าหนาวถ้าเราอยู่แต่ในบ้านน่ะ เราก็จะแบบขี้เกียจไงขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไรเนาะถ้าเราเดินออกจากบ้านแล้ว ร่างกายมันก็จะได้ขยับเนื้อขยับตัวเนาะ ร่างกายจะได้แข็งแรงปอดจะได้แข็งแรงเนาะทุกคน ดอกมันก็จะไปแล้วแหละเพื่อนเห็ดน่ะมันก็ได้เวลามันแล้วเนาะเพราะว่า มันก็นานพอสมควรแล้วแหละ เก็บมาตั้งไม่รู้กี่เดือนแล้วตั้งแต่เดือนกันยา ตุลาพฤศจิกา ธันวา ก็หลายเดือนแล้วเนาะ อันนี้มันก็อากาศหนาวสุดๆแล้ว เก็บมาตั้งแต่หน้าร้อน ยันหน้าหนาวเลย ดอกก็โรยราแล้วเพื่อนๆดอกเห็ด มันก็เริ่มโรยราแล้วเนาะ เพราะว่ามันนานแล้ว ป่านี้ก็มานะแต่ว่าไม่เคยเดินถึงตรงนี้เพื่อนๆไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้ดูสิแก่หมดแล้ว เห็ดแก่หมดแล้ว เจอเห็ดแครอทเพื่อนๆ เห็ดแครอทยังมีเนาะ นึกว่ามันจะหมดแล้ว ได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกเดียว เจอแครอทอีกดอกหนึ่งเพื่อนๆ แครอทยังมีอยู่ <laughs> แครอทแช่แข็ง <laughs> เห็นไหม แครอทแช่แข็ง นี่ได้สองดอก นี่เพื่อนๆ เจอกลุ่มหนึ่งเนาะนู่นฝั่งนู้นก็มี เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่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  นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน ให้ฝรั่งเก็บ เก็บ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  นี่นะกลุ่มนู้นใหญ่เลย Momento, momento, momento. Grande para mí. Eso para mí.
Eso para ti. Pero tiene que firmarlo.
Oh, non è che. เอ้ย บอกแฟนว่าอันนี้ฉันขอเก็บนะ <laughs> ฉันขอเก็บพวงใหญ่นะจ๊ะ พวงใหญ่ฉันขอนะจ๊ะ เอ้ย นี่ พวงใหญ่ๆฉันขอเก็บ วันนี้เอาตะกร้าใบใหญ่มา <laughs> เอาตะกร้าใบใหญ่มาเพื่อนๆ เอาใบใหญ่มาไม่เต็ม เก็บเห็ด
¿Eh? ¿Qué dice? ¿Qué quiere? Venga. Ah.
ดูท่าเก็บเห็ด <laughs> พอดีมันมีลวดเนี่ยลวดเขากันวัวไว้ตรงนี้เพื่อนๆ <laughs> ก็เลยต้องรอด <laughs> เยตา
Ahí no sé si hay luz.
ดูท่าฝรั่งเก็บเห็ดเด้อ ช่วงนี้เห็ดมันเริ่มวายแล้วเพื่อนๆ มันไม่ค่อยมีหรอก แต่ว่าเราก็มาหา เพราะว่าเราชอบหา ไม่น่าเอาตะกร้าใหญ่มาเลยวันนี้ ตะกร้าเล็กตอนนี้เต็มไปแล้ว เอ้ย ดูเฟื่อนเก็บเห็ด <laughs> โอ้นี่ โอ้นี่ Muy bien.
Muy bien, ¿eh?
Muy bien. ดอกใหญ่เพื่อน มีอีกไหม เอยา เย่ แฟนพี่เรียก เย่ เก็บปาซา เก็บเรื่อยเปื่อยได้เรื่อยเปื่อยเลยเพื่อนๆได้เรื่อยๆเลย นี่ ให้ชมบรรยากาศภูเขานะเพื่อนๆชมบรรยากาศสวยๆบนภูเขานะเพื่อนๆเห็นไหม ภูเขาภูเขาทั้งนั้น แถวพี่แดงอยู่มีแต่ ภูเขาล้อมรอบนะเพื่อนๆสวยมาก แถวนี้เป็นที่แข่ง พวกมอเตอร์ไซค์วิบากของเด็กวัยรุ่นนะเห็นไหม ตรงเนี้ย พวกเด็กวัยรุ่นชอบมาขี่เนาะมาซ้อมมาอะไรเงี้ย มาซ้อมมอไซค์วิบากนะ เราจะกลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆ ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
Yo también.
ได้ไม่เต็มตะกร้านะวันนี้ได้ประมาณนี้เลย มัดไปเลย
Está bien, es para arriba. Ok.
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ วันนี้ พวกเราก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ เพราะว่า ได้เวลา กินข้าวแล้ว เนาะ ก็ได้ประมาณนี้วันนี้ดอกไม่สวยเลยเนาะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า